ประจำวันช่วงนี้เนี่ยคือเราแอปส่งน้องปีใหม่เนี่ยไปเรียน เรียนรู้เรื่องต่างๆมากมายใช่ไหมเนี่ยมีแบบเรียนรำเล่นฮาร์ปวาดรูปเขียนโปรแกรมตีเทนนิสเตะบอลด้วย
ตอบตัวเอง
รู้สึกยังไงบ้างครับที่อันนี้ถามปีใหม่นะที่ได้ไปลองทำอะไรเยอะแยะไปหมดเหล่านี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกแบบมันลองได้แล้วแบบตอนโตขึ้นมันจะแบบ มี more options แบบจะ job อะไรหรือจะไปทำอะไรเรา เรามีความรู้อันนี้แล้วอะค่ะ
อืม
และคุณแม่หนูเขาไม่ได้ซีเรียสว่าแบบต้องไปแข่งแบบ
อืม
ถ้าเราอยากแข่งเราก็ไปแข่งได้ แต่ว่าถ้าไม่อยากแข่งแค่แบบมาเรียนหรืออะไรประมาณเนี้ยเหมือนคุณแม่เขาแบบ
อืม
เอ่อให้หนูเรียนว่ายน้ำหนูไม่ต้องไปแข่งก็ได้
อืม
แต่ขอให้ท่าแบบเป๊ะ
อืม
เร็วแล้วก็แบบทำได้อะค่ะ
เคยเห็นภาพตัวเองแบบเป็นนักกีฬาไปแข่งโอลิมปิก คว้าเหรียญทองอะไรอย่างเงี้ยไหม
หนูเห็นตัวเองเหมือนคุณแม่
โว้
โอ้โหตั้งแต่ตอบมา
ซึ่งเป็นยังไงคุณแม่เป็นยังไงที่ที่เราเห็นคุณเหมือนคุณแม่
เอ่อหนูอยาก เป็นเอ่อ เป็น actor เหมือนคุณแม่เป็น actress เหมือนคุณแม่
อื
อยากไปลองดู
ม นะเคยเคยลองเล่น
เพราะหนูก็แบบถ่ายโฆษณาแล้ว แล้วหนูก็เคยไปเอ่อหนูก็เคยไปเล่นในหนังแล้ว
อ่าได้เคยลองบ้างแล้ว อืม
เคยเคยเป็นแบบนักแสดงรับเชิญ
อ่า
เล่นเป็นนางเอกตอนเด็กอะไรอย่างเงี้ย
และชอบ
ใช่ค่ะ ชอบ
เหรอ
สนุกดีค่ะ
ชอบชอบมากแล้วก็ อันนี้จริงๆก็ก็เห็น
อืม
อืมจะพูดตรงนี้ดีไหมเนี่ย
<laughs>
ก็เห็นอะไรในในตัวเขานะคะแต่ว่าไม่ไม่ได้อยากรู้สึกว่าอยากให้เขาทำทักษะอะไรที่มัน
อืม
ไกลตัวหรือว่ารู้สึกว่ามันยากสำหรับเขาก่อนก็ถึงพาไปลองนู่นนี่นั่นพาไปเล่นกีฬาหรือพาไปอะไรแต่จริงๆอะทักษะเรื่องเรื่องร้องเรื่องเต้นรู้สึกว่า
ครับ ครับ
มันเข้าทางเขาก็เลยรู้สึกว่าเอาไว้
อืม
เอาไว้
เอาไว้ทีหลัง
อ่าคือยังไงได้ได้เรียนแน่ๆ
จะถูกอ่าจะถูกสอนมาว่าให้ทำเรื่องยากก่อนเรื่องง่ายหรือเรื่องที่คิดว่าเราถนัดอะเอาไว้ทีหลังเพราะยังไงเราจะ
<laughs> อืม อืม
catch up ได้เร็ว
อืม
ก็เลยเหมือนกันก็เรื่องเต้นเรื่องร้องก็เลยยังไม่ได้ให้เรียนตอนนี้แลกกันบอกว่าลูกปีที่แล้วยอมเรียนภาษาจีนก่อนแล้วเดี๋ยวปีนี้จะให้เรียนเต้น
อืม อ่า
เอาแบบที่เขาเขารู้สึกเองว่ายากไปก่อนอันนี้เขาคิดว่าเขาเปิดเมื่อไหร่ก็ติด
อืม
ซึ่งจริงๆอะเห็น เป็นแวบที่แอลรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เราแบบดีใจดีไหมเนี่ยหรือว่ายังไงดีคือ เขาได้ไป เข้าแคมป์ ของรัชดาลัยเธียเตอร์ แล้วพอจบโปรเจกต์มันก็ต้องมีการแสดงใช่ไหมก็แสดงที่รัชดาลัยเลย
ครับ
ก็เป็นการแสดงแบบเป็นละครเวที เป็นละครเพลง มีร้องมีเต้น
อืม
คือก่อนไปเขาก็ตื่นเต้น แต่เห็นเลยว่าเขาตื่นเต้นแบบมีความสุขเขาไม่ได้เครียด
อ่า
คือเราจะเห็นเด็กหลากหลาย คือบางคนเขาก็อาจจะเป็นแบบ ไปเพราะว่ามันปิดเทอม คุณแม่ให้ทำก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ปีเป็นแบบตื่นเต้นแบบ เขาเรียกอะไร ตื่นเต้นแบบกระเฮี้ยนกระหือรือ
แบบอยากไปแล้ว
<laughs> สั่นสู้สั่นสู้
อยากไปอยากไปอยากแสดง
<laughs>
แบบโอ้โหตื่นแต่เช้าแบบ
อ่า
active มาก แล้วตอนจังหวะที่เขาอยู่บนเวทีอะค่ะ
อืม
คือมันเห็นเลยว่าเขา shine
แล้วคุณแม่ก็ไปร้องไห้
<laughs> ร้องไห้ คือ
อืม
คือเขา shine ในที่นี้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเขาเต้นเป๊ะกว่าคนอื่น
Outstanding
หรือเขาแสดงเก่งกว่าคนอื่น
อืม
แต่เห็นเลยว่าที่มัน shine ออกมาคือมัน แววตาเขา มันมั่นใจมากๆ
อืม
มันมีความสุขมากๆในการที่ เต้นออกมาในขณะที่พูดบทนี้ออกมาคือเขาแบบมีความสุขแล้วก็แบบเล่นแบบ คือคนเราเวลามันแสดงถ้ามันไม่ค่อยมั่นใจมันจะแบบแค่นี้แค่นี้เลยแต่นี่คือเขาแบบ
อืม
<laughs> ภูมิใจนำเสนอแบบเปิดกว้างแบบ
<laughs>
เหมือนคุณตาก็บอกหนูว่าแบบหนูเป็นคนเดียวที่แบบยิ้มตลอดเวลาหนู ตลอด
อืม
ยิ้มตลอดมั่นใจตลอด
เวลา
happy ในทุกจังหวะที่เคลื่อนไหวอย่างเงี้ย คือแอฟ จังหวะนั้นแอฟดีใจก็ดีใจนะคะที่เห็นลูกมีความสุขแต่ก็แบบนึง
อืม อืม
อุ้ยแล้วมันจะปิดประตูด้านที่ลูกฉันจะไปทางแบบ วิทยวิทยาศาสตร์การเงินอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทางแบบวิชาการหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ว่า
<laughs> เออ
ก็ก็พยายามบอกว่า ยังไงก็จะไม่ปิดประตูด้านอื่นให้กับลูกคือคือเรื่องนั้นมันอาจจะยังมองไม่เห็นในตอนนี้
อืม อืม
เพราะเขายังเล็กแต่ว่ายังไงแอปจะเปิดประตูบานเหล่านั้นที่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นบุคลิกของเขาแต่จะให้เขาเห็นอยู่ดีค่ะ
อืม
ยังไงก็รู้สึกว่ามันทำไปได้ควบคู่จะไม่ได้แบบเป็นคนที่เอ้าเห็นลูกถ้าทางลูกมาทางการแสดงแหละงั้นก็ให้เรียนแต่
อืม
acting ไปเงี้ย
อืม
ก็คงไม่ค่ะ
ไม่ว่าไม่ว่าเขาโตขึ้นไปแล้วเขาจะไปเป็นอะไรก็ตามที โลกที่มันมีการแข่งขันสูงขึ้นทุกทีเราเรากลัวไหมว่าแบบ เขาจะ แข็งแกร่งพอที่จะไปเจอความผิดหวังความพ่ายแพ้บ้างซึ่งมันก็คงเจอบ้างแหละในแต่ละ step ของชีวิต เราเตรียมตัวเรื่องแบบนี้ให้กับเขายังไงอะครับ
การสอนการปลูกฝังก็เรื่องหนึ่งค่ะแต่การที่เขาจะเรียนรู้จากประสบการณ์จริงก็อีกเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆคือจริงๆอะแอฟสอนเขาตลอดว่าให้ลองให้เรียนนู่นเรียนนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้จะต้องไปถึงแบบระดับ
อืม อืม อืม
top นักกีฬาเป็นตัวแทนเขตหรืออะไรแต่ว่า
อืม
อย่างน้อยเอาให้เป็นเพื่อจะใช้ชีวิตรอดแล้วเรามี
อืม
skill เยอะๆไว้มันก็ดี บอกเขาเสมอว่าเป็นอันนี้ปุ๊บเป็นปุ๊บปล่อยไปทำอย่างอื่น บอกเขาว่าเหมือนช้อปปิ้งช็อปเยอะๆ จะเจอสิ่งที่เราชอบแน่นอน ยังไงก็เจอแล้วเลือกแล้วก็ทุ่มกับมัน แต่ระหว่างที่เราทุ่มกับมัน เช่นสมมติฮาร์ปหรือหรือล่าสุดเขาไปแข่ง coding อย่างเงี้ยค่ะ
แข่งอะไรนะครับ
Coding เอ่อ computer science
ออก coding โปรแกรมใช่ไหมอ่า
ค่ะ
ก็คือหนูรู้อยู่แล้วอะแบบหนูคงไม่ได้ได้ที่หนึ่ง เพราะว่า
<laughs> โอเค
มันคือครั้งแรกที่ประเทศไทยได้ไป
อืม
และเกาหลีเขาทำมาเป็นแบบ
อ๋อ
สามสิบ ยี่สิบ ปีมาแล้วอะค่ะ
ครับ
ถ้าหนูแบบได้แบบที่หนึ่งมันก็จะเป็นแบบแปลกๆหน่อย
มันจะมหัศจรรย์เกินไปอืมครับอืม
ใช่ ค่ะก็เลยแบบทำใจไว้ว่า ฉันก็คงไม่ได้ได้ แต่มันคือแบบ experience ว่าเราได้ไปแข่งที่นี่แล้วเราได้แบบ qualified ไปค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่แม่สอน
อืม
แต่จากประสบการณ์จริง ความรู้สึกจริงมันความรู้สึกจริงมันจะเกิดขึ้นณประสบการณ์จริงอยู่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องปล่อยเขาไปเจอประสบการณ์นั้นที่เขา
อืม
ผิดหวังเสียใจและณวันนั้น พอจบวัน เขาก็ร้องไห้นะคะ อันนี้บอกได้นะลูกนะมันไม่เป็นไรลูก
อืม อืมอืม
มันเป็นประสบการณ์เขาก็จะร้องไห้แล้ว
อืม
แต่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกคือเขาร้องไห้ว่า หนูทำให้หม่ามี้ผิดหวังหรือเปล่าหม่ามี้ต้อง
อืม
หม่ามี้ต้องทั้งแบบ ต้อง
อืม
จ่ายเงินค่านู่นค่านี่กว่าเราจะได้มาต้องแพงแล้วหม่ามี้ก็เสียเวลาลางานมาแล้วหนูก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยเลยบอกอูลูกสบายใจได้เลยถ้าลูกจะมาคิดแบบนี้สบายใจได้เลยแม่รู้สึกคุ้มค่าทุกนาทีให้ลูกมีประสบการณ์แม้ลูกจะไม่ได้ถ้วยรางวัลกลับไปแต่ประสบการณ์นี้แหละที่คุ้มค่าที่สุด
อืม อืม อืม